สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้เราเดินทาง 200 ตอนนี้ 228 ไปถึงหน้างานก็ประมาณ 230 โลนะครับ นี่ครับสามแยกตรงไปนี่ไปบ้านแท่นครับพี่น้อง อันนี้แก้งคอนะครับ เราเลี้ยว สามแยกเลี้ยวซ้ายครับพี่น้อง ซ้ายไปแก้งคอครับ
มองว่าจะได้กินได้มือเนี่ยก็เขาเนี่ย
อะไรเหรอ
บ้านบุฟเฟ่อะ
พรุ่งนี้เราไปไหน
โคราช
เราก็จะไปจอดร้านประจำเรานะฮะ ห่างทองครับ
แล้วก็ไปด่าเล่าวันนี้
ครับห่างทองล่อเลยครับ
ไปบอกพื้นเล่าไปด่าเล่า
บุฟเฟ่ครับ อ้าว โอ้อะไรเนี่ย
ตรงแล้ว
รีสอร์ทครับ หมาล่า หมาล่า
จุดบริการน้ำแร่พะนะ
แรก
เอาน้ำแร่แช่น้ำนมครับพี่น้อง
นี่เด้ น้ำแร่แซ่น้ำนม
สนามของเราวันนี้อยู่ ทางด้านซ้ายมือนะครับ
สนามดูกว้างๆเลย
ดูคู่ขวง
ไม่รู้เราจะเข้าตรงไหนนะครับ เข้านี่วะ
ประตูขึ้นหน่อยเนี่ย เอาประตูคน
ประตูพุ่น
เขาทางคนเหรอเจ้า
เข้าประตูพุ่นนี่บนหลังคาได้
เมื่อเข้านี่ดิ
บ่กระโดดลงบ่ไงนึงเขาจังได๋
วักละวักละ ซอเกียง
ฝ่ายเรียนรู้คู่คุณธรรม
สอกินเกี้ยงกวกแล้วครับ
ซอกินเกียง
<laughs> สอกินเกี้ยงครับจุจ้าครับอีกฉายาหนึ่งนะครับคือจุจ้า จุจ้าหรือว่าสอกินเกี้ยงนะครับ
ไตรมิตร พัทยาเหรอพุทธ
แม่พี่น้องปูสัตว์เต็มหมดแล้วครับไม่ได้หือออกตั้งเวทีเดี๋ยวมาเนี่ย
ฟรีบ่ งานปีโอ
ลบตัวเมียเลย
สีหลังครับแท้ แม่เขาอยู่จังไหนแบบนี้ แล้วรถจะออกใส่
โอ้หารถได้ละ
จังใดไปใส่
ทางไหนล่ะ
เข้าจะไปจอดนี้เด้อ
สามชาติสักสามที่
มันยังมีอารมณ์อยู่ตีมึงเบิ่งไงมันจิวได้บ่นี้
ตัวนี้ห้า
พี่น้อง
น้ำใหม่
ขวดเบียร์เด้ออ้ายเด้อ เนี่ย หมด
พี่น้อง
ฉีกหลัง
FC เขาอ่ะบู๊ยพี่น้องเอ้ย เอา งานนี้ดูจากสถานการณ์แล้ว สังกะสีสองชุดนะครับ สีสองชุดครับพี่น้อง เดินกวางๆนี่เต็มแท้แน่นอนครับ สองชุดนี้อ้อมโมโรงเรียนมาโรงเรียนหมดแล้ว
มีทางออกบ่ทางนั้น มีทางออกบ่
เอ๊ะสังกะสีสองคันเลย
บ่กลางสนามเนี่ย
เมื่อกลางเหรอ มันโยนมาทั้งผีด้วยเลย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี
ได้เข้าที่เขา
้ รถเราถึงชานชาลาแล้วเตรียมสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยเข้าที่ตรงไหนครับ
ได้ ฟังเก่าแหละฟังทางขึ้นอ่ะ
ฮะ
ซุกไปเลย ซุกไปซิ
ความแบบเร็วอะ
จะเป็นตัว L ก็ได้ ถ้าสิเอาไปทางพุ่นจริงหางาไหม้แน่นอนเลย
โอ้ยหาเปิดบ่ได้ความครับ
เปิดบ่ได้พร้อมแล่นตรงอย่างเดียว เพราะว่านี่เขาเราย้ายมาพี่แล้วเห็นบ่นี่เอ๊ะย้ายรักมาแล้ว
ฮะ เอ๊ะ
เราย้ายไอ้ขอเวทีมาฟังพี่อีกแล้วเห็นบ่
เอ๊ะเอ๊ะ
เราย้ายเวทีมานี่เห็นบ่นี่รถลำโพงสำรวจลำโพงพี่
บ่
เออฝั่งนั้นก็สิกว้างกว่านี้
เป็นย้อนยุค
แม่นบ่
แม่นอยู่ฝั่งนั้นล่ะอย่ามาเบียด
เนี่ยในเราขึ้นแล้วเราว่าดึงอยู่
เออ บอกแม่งลำวง
อย่ามาเบียดเขาเถอะ
บอกภาษาอย่างนี้จะต้อง
ให้เพิ่นอยู่กว้างๆซะเฮามันเต้นคนเขาเดียวมันก็แล้ว
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
อ่าครับพี่น้อง
ยาวิเศษ
ยาวิเศษ
ได้ แค่
เบิ่งแน่เพิ่นบังไว้เบิดแล้วสิไปจังไดอยู่จังได
โอ้ยเด้งดึงเด้งดึง
เฮามันเต้นคนบ่มีความสำคัญดอกอย่าไปสนใจปานนั้นให้เขาอยู่ซะ หมอลำนั่น
อ๋อคือมันจะเด้งดึงดีแท้เออ
เด้งดึงเด้งดึง
นัดกันอยู่ภาคใต้เลย
สไลเดอร์นี่เด้งดึง
แม่มาเจอ
อ๋อมาหมู่ว่านนั่นเดนเซอร์มาว่านนั่น ไอ้จอยเคยเห็นอยู่เคยคุณหนายเลยเคยอยู่ห้องแม่นติ
โอ้ยอีอันนั่นอิหยังวะชื่อมันอีพีทอีพาร์ทอีหยังก็บ่รู้จักชื่อมาได้
ดูแพ้ดูชนะ
รู้
อภัย
รู้
เอาว่าแม่
ช่องเลยนะไอ้ ช่องรถแดงมอเตอร์ไซค์แดงนะ แล่นตามงาไม้หักนั่น
ปิดทางไว้
อีกทางเลยเห็นปะ
ทางบ่ได้ แล่นตามงาไม้หักปิดไปเลย
เอาเลย ไม่ว่าตามแล้วตามมาไม่ครับกันได้ไหม เอฟซีโอ้ว่าแต่ปูเสื้อปูสาครับพี่น้อง
ออกไปออกไป ออกไป
อ่ะเดี๋ยวงานไม่ออกไป
ไปเอางาไม้ออกพี่ เอางาไม้ออกครับ
โอ้โห ฉันแบบ
เออต้องไปหอดจูดเลยนะเอาจูดบางหนึ่ง
เอา
นี่แหมบ้างนี่แหม
บางกันจูดไปแล้ว
ไม่นะ
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
เอาสิลงก็ลงก่อนแล้วเร็ว
ขอบคุณทุกการติดตาม
อ๋อเดี๋ยวลงไปสักก้อนเดี๋ยวเปิดประตูจะหมุน
ขอบคุณทุกการรับชม
กูสิได้หมุนไหมมึงก็ลงไปไหม เออกูสิได้หมุนโต
เอากระเป๋าไว้นั่นเลย
โอ้ยังเอา
เดี๋ยวจังเอา เออ
อ่ะพี่น้อง นี่จอดทั้งเลย
จอด
จอดมองมอไซค์เสียบเขาซื้อเนี่ยเปิดได้อยู่นี่ เอาพี่น้อง
จอดทึ่งกันเลย
หาถ้าจอดนี่เขาออกว่าเลยต้องของคุณไม่รถออกเขาคุณมันเลยมีแต่แค่ว่าซุปของนี่แหล้ว
จอดทึ่งต่อมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย <coughs> เดี๋ยว จอดทึ่งหมดละ
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้
จอดทึ่งหมดละ สักทีครับ